ผ่าน ห้าร้อย ซับมาแล้ว ผมดีใจมากที่ทุกคนคอยติดตามและแวะเข้ามาพูดคุยกัน เราจะต้องเดินหน้าต่อไปด้วยกัน อ่าแล้วผมก็กราบสวัสดีด้วยนะผมในเวฟนะนะผมในเกม Play Together กันอีกแล้วนะครับผมโอ้โหนะผมจากคลิปที่แล้วนะผมที่ผมได้เกริ่นๆเอาไว้นิดๆหน่อยๆนะผมแบบว่าเออวิธีหาตังค์นะผมก็จากการตกปลาอะไรอย่างนี้นะผมวันนี้ เราจะมาพูดถึงการตกปลาให้คุ้มโคตรโคตรให้โคตรของโคตรคุ้มนะผมซึ่งผมใช้เวลาเล่นเกมเนี้ยมาพอสมควรครับผมผมก็ได้ทดลองลองผิดลองถูกลองผิดลองถูกมาหลายๆอย่างนะผมซึ่งผมก็ได้ข้อสรุปว่า อืมไอที่ผมทำเนี่ยมันดีมากๆนะผมโอเคก่อนอื่นนะผมใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะผมผมได้เออสอนวิธีหาตังค์เยอะๆนะผมก็ ตังค์ที่ผมมีตอนนี้นะผมก็ผมได้สอนไปคลิปที่แล้วนะผมว่า หามายังไงอะไรยังไงนะผมทุกคนก็ไปดูได้นะผมว่าผมมีตังค์เยอะขนาดไหนได้ยังไงนะผมโอเคสำหรับวันนี้เราจะมาสอนวิธีตกปลาให้คุ้มเบ็ดนะผมตกปลาให้คุ้มเบ็ดนั่นแหละครับผมก็ยังก่อนอื่นเลยนะผมให้ทุกคนมาซื้อ เบ็ดอันสุดท้ายไปเลยจบ สามสิบเพชรอันสุดท้ายจบนะไม่ต้องอะไรมากมายนะผมสามสิบเพชรอันสุดท้ายจบนะไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายนะผมซื้อไปนะผมแล้วก็ อยากจะตกที่ไหนนะผมก็เชิญแล้วแต่ทุกคนเลยนะผมแต่ผมไม่รู้ว่าที่อื่นอ่ะ มันจะมีไซส์ปลาบอกหรือเปล่าถ้าที่แคมป์มันจะมีไซส์ปลาอยู่ถ้าที่แคมป์จะมีไซส์ปลาแบบไซส์ปลาเล็กปลาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่รู้ว่า บน game zone มันจะมีบ่อน้ำอยู่นะแล้วก็ไอ้ตรง อ่ะเดี๋ยวพาไปดูตรง game zone ก่อนดีกว่านะครับผม เนี่ยตรงเนี้ยทุกคนเนี่ยมันมีบ่อน้ำอยู่บน game zone นะผมซึ่งเนี่ยตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่าตรงเนี้ยพอตกไปแล้วอ่ะมันมีปลาไซส์ใหญ่ไหมนะครับผมผมไม่เคยมานั่งตกตรงนี้นะทุกคนก็ลองดูกันเองนะผมแต่ที่ผมจะมาพูดวันนี้จะมาแนะนำวันนี้นะผมก็คือ ไปที่ไหนก็ได้นะผมแล้วแต่คุณเลยนะผมไปที่ที่มันมี ไซส์ปลาหน่อยอ่ะคือเราตกเราก็ต้องหวังปลาไซส์ใหญ่ใช่ไหมล่ะเราต้องไปที่มัน มีปลาไซส์ใหญ่ๆนะผมซึ่ง จะเป็นชายหาดหรือว่าบนเรือก็แล้วแต่คุณเลยนะผมถ้าบนเรือก็จะเป็นพวกปลาทะเลน้ำลึกนะผมถ้าเป็นชายหาดก็จะเป็นพวกปลาบริเวณชายหาดนะผมโอเค ก่อนอื่นนะผมผมจะไปที่เรือ ผมจะไปที่เรือนะผมผมจะไม่อยู่ตรงชายหาดผมจะโดดไปที่เรือลำข้างหน้านี้นะครับผม แล้วผมก็จะบอกเอ่อทริคง่ายๆเลยนะผมคือการตกปลาของเราเนี่ยนะเราจะ ไม่คือผมจะพูดอย่างนี้ก่อนถ้าเกิดว่าทุกคนตกปกติอ่ะคือตกทุกครั้งตกทุกครั้งพอมีปลางับเบ็ดก็ดึงพอมีปลางับเบ็ดก็ดึงนะผมปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่ปลาอะไรไม่สนใจกูจะตกทุกอย่างนะผมนั่นแหละทุกคนผมจะบอกว่าถ้าทุกคนทำอย่างนั้นอ่ะการซ่อมเบ็ดไอเบ็ดสีฟ้าเนี้ยใช้เงิน หนึ่งพัน บาทแล้วทุกคนตกไอปลาพวกนั้นไปขายอ่ะ บวกลบกำไรขาดทุนแล้วอะมันจะ มันจะเท่าทุนทุกคนผมบอกเลยว่ามันจะเท่าทุนนะผมซึ่งที่ผมมาแนะนำวันนี้จะไม่เป็นการอย่างนั้นนะผมแต่ว่าผมขอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทุกคนโอเคมาผมไปปิดสั้นมานะผมเมื่อกี้ผมว้าไปปิดสั้นมานะผมเดี๋ยวตกปลาแล้วมันจะสั่นโอเคก็คือหลักๆของเราเลยนะผมเราจะ เออจะบอกก่อนว่าการซ่อมของเราจะนานๆทีซ่อมผมพูดเลยว่านานๆทีเราจะซ่อมนะผมเนื่องจากอะไรรู้ไหมเนื่องจากว่า ถ้าปลาไม่งับเบ็ด ก็เท่ากับว่าเราก็ไม่ต้องเสีย เขาเรียกว่าจำนวนครั้งที่เกมมันเซตมานึกออกปะเกมมันเซตมาว่าถ้าเกิดปลางับกี่ครั้งกี่ครั้งคุณก็ต้องไปซ่อมเบ็ดใช่ไหมเราจะไม่ให้ปลางับ สิ่งที่ผมกำลังจะพูดก็คือ <coughs> ถ้ามีปลาตัวเล็กงับเบ็ด ไม่ใช่งับพูดผิดถ้ามีปลาตัวเล็กโผล่เป็นเงาอะถ้าเบ็ดปลาตัวเล็กโผล่เป็นเงา เดี๋ยวดู อ่ะอย่างเงี้ยปลาตัวเล็กเราจะเอาขึ้น นะครับผมนี่แหละนี่แหละคือคีย์หลักในการหาปลาหาเงินจากการตกปลาซึ่งผมทำมาแล้วแล้วผมก็ยังทำอยู่และคือ ผมทำอย่างเงี้ย นานมากๆคือตอนเนี้ยยังไม่ได้ซ่อมเลยนะผมเล่นมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยปลาเล็กไม่เอา นะครับผมเอาขึ้นเลยพอปลาเล็กมาเอาขึ้นเลยตกใหม่ ผมเล่นมาเป็นอาทิตย์แล้วอ่ะผมตกอ่ะ คือยังไม่ได้ซ่อมเลยอ่ะนะครับผมถ้าเล่นแบบตกทุกเอาเอาทุกตัวสองสามวันซ่อมแล้วสองสามวันซ่อมแล้วไม่คุ้มกับพันหนึ่งเลยนะผมค่าซ่อมเนี่ยปลาตัวไม่เอาตัวเล็ก นะครับผมถ้าทุกคนทำตามเนี้ย คือนานมากอ่ะกว่าจะซ่อมหนึ่งครั้งนะผมแล้วคือการที่เราได้ปลาไซส์กลางกับไซส์ใหญ่อ่ะเอาไปขายอ่ะมันจะถ้าบวกลบกำไรค่าซ่อมแล้วแล้วเอาไปขายแล้วอ่ะมันจะ ใช้คำว่าเป็นกำไรแน่ๆผมรับประกันมันจะเป็นกำไรแน่นอนครับผมนั่นแหละที่ผมจะบอกแต่ ข้อเสียก็คือมันจะน่าเบื่อทุกคน <laughs> ถ้าทุกคนอยากจะหาตังค์จากการตกปลานะ ก็แนะนำวิธีนี้เนี่ยดูดิกว่ามันจะโผล่มาไซส์กลางกับไซส์ใหญ่อะนานมากๆกว่ามันจะโผล่มามันจะน่าเบื่อตรงนี้แหละนะครับผมก็ ถ้าไม่อยากหาการตกไม่อยากหาตังค์จากการตกปลาก็ไปดูคลิปที่แล้วของผมแล้วผมผมสอนไปแล้วนะผมว่าผมหาตังค์ได้ยังไงขนาดนี้นะผม เนี่ยพอมันไม่โผล่มาก็ มันจะน่าเบื่อแบบนี้แหละนะครับผมแต่นี่คือหนึ่งวิธีนะผมที่ผมได้ทดลองแล้วก็คือมันคุ้มและมันก็ไม่ต้องซ่อมเบ็ดบ่อยแล้วก็ปลาที่ได้มาเอาไปขายบวกลบกับค่าซ่อมเบ็ด ในนานๆครั้งมันเป็นกำไรนะครับผมเออนั่นแหละทุกคน แต่ว่ามันก็จะมีปลาไซส์กลางใช่ไหมที่แบบดึงขึ้นมาแล้วเป็นประตูอันนี้ก็ต้องยอมรับนะผมก็แล้วแต่ดวงคุณนะผมถ้านี่นี่นี่อันนี้อันนี้ไซส์ใหญ่ครับผมอย่างนี้ไซส์ใหญ่ สติแป๊บทุกคน ผมไม่อยากพลาดปลาไซส์ใหญ่ นี่ครับผมที่ผมพูดนะผมเมื่อกี้มันไซส์กลางไม่ใช่ไซส์ใหญ่เมื่อกี้คือไซส์กลางนะผมมีใหญ่กว่านี้อีกนะแต่ก็นี่แหละนะผมที่ผมพูดก็คือถ้าเกิดได้ประตูคุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเอานะผมแต่ถ้าถามว่ากลับไปตกกับเอาตัวเล็กด้วยตัวเล็กด้วยพวกไอ้พวกนั้นอะกระจิบกระจ้อยนะผมมันก็ไม่คุ้มอยู่แล้วครับผมถ้ามาอย่างเงี้ย มาเสี่ยงเอาประตูบ้างเอาตัวใหญ่บ้างเอาไซส์กลางปกติที่ได้ปลาปกติบ้างบางทีก็มีประตูแทรกซ้อนมาบ้างก็ตามนั้นนะผมก็ ประมาณนี้นะผมก็ต้องรับความเสี่ยงในการเออได้ประตูไปด้วยนะผมมันก็ไม่ใช่แบบว่า จะได้ปลาทุกไม้ทุกตัวเนาะมันก็เกินไปนะผมแค่นี้ก็โกงเกมพอแล้วทุกคน <gasps> มาอีกแล้วไซส์กลางมาอีกแล้วแค่นี้ก็โกงเกมพอแล้วนะผมทุกคน เราดึงเบ็ดออกมา ตอนตอนที่เห็นเงาปลาตัวเล็กนะผม แค่นี้เราก็โกงเกมพอแล้ว อะไรอย่างนี้นะผมก็ได้ปลาหมึกราชามานะจ๊ะเออนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมทริคของผมในการตกปลานั่นเอง ซึ่งปลาของผมก็มีประมาณนี้นะผมแล้วก็มีปลาฉลามอยู่ที่บ้านตัวหนึ่งด้วยเออ มีปลาสีม่วงสองตัวเองที่เคยได้มานะผมแล้วที่เหลือก็ขายไปหมดแล้วแหละเอาตังค์เอากำไรหมดนะครับผมก็ใช้สูตรนี้แหละก็ได้กำไรมาพอสมควรนะผมแจ่มไปเลยจ้ะโอเคผมทุกคนก็ลองลองไปหาดูนะผมตัวกลางกับตัวใหญ่นะผมแนะนำนะผมถ้าเป็นตัวเล็กก็ดึงเออดึงเบ็ดขึ้นมาเลยนะผมไม่ต้องไปเสียเวลาตกอยู่นะผมเดี๋ยวมันจะไม่คุ้มค่าเบ็ดนะครับผมโอเคผมก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมที่ผมจะมาพูดแล้วก็แนะนำสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมบอกเลยว่า มันเป็นทริคของเกมนะผมมันเป็นใช้คำว่าอืม ใช้คำว่าช่องโหว่ของเกมนะผมเราเอามาให้เกิดประโยชน์ เราเอามาทำให้เกิดประโยชน์นะครับผมเออจะได้มีตังค์ใช้กันนะครับผมโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะผมคลิปนี้มา แนะนำเล็กๆน้อยๆแป๊บเดียวนะผมก็มีอะไรก็เอออย่าลืมคอมเมนต์ไว้พูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ see you